โอ้ระวังอันนี้
โอ้ระวังอันนี
โอ้ระวังถูก้หัวโอ้เธอ
ระวังอันไหนอีกระวังอันไหนอีก
ระวังไหนอีก
ระวังอันไหนอีกลูก
ข้างหลังใช่ไหม อ่าตรงเหลี่ยมนั้นก็มี
แล้วอันนี้ล่ะลูก
อันนี้ระวังไหม
อันนี้ระวังไหม
ชีต้าอันนี้ระวังไหม
อันนี้ระวังไหม
อันนี้ระวังไหมลูกระวังตรงไหน
ตรงไหนทำเจ็บๆโอ้
โอ้
นี่โอ้
ยคนเก่ง
เก่งจังเลย
มามามา give me five give me five go เลยมา
พี่ไว้
give me five มา
กีตาร์ นั่นเอออ่าอ่า
เออ
เอออยาก
อ่าอ่า
เออ
โอ้ นี่คือ step อะไรอ่ะ
อุยโอ้ย
สเต็ปใหม่ เออเออ
Give me five มา Give me five มา tag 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 มา
อ่า
tag แล้ว
อ่า
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย
จิ๊ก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 
อ๋ออ๋อรู้หน้าเนี่ยมานี่ตรงนี้ใครฉัน
มันรอมันรอจังหวะจบ
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลตต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็ก
เออ
ปัง
ชีต้า อ้าว เพลงโปรดชีต้า เจิดเอ้ยเจิด
โอ้